สวัสดีนะครับในฟิวพี่คิงทุกท่านกลับมาอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะครับนักช่องของพี่คิงเช่นเคยนะครับนะอ่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกับช่องของเรากันด้วยนะเออมาแจ้งกดทำรอบนี้กันก่อนมา พี จี สี่เกมโจ๊กเกอร์สี่เกมแพ็กเมติกอย่างละสี่เกมนะครับนะในนี้ก็จะเป็นรายชื่อเกมที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงย้ำว่าแค่เปอร์เซ็นต์การแตกสูงนะแต่ไม่ได้แตกร้อยเปอร์เซ็นต์นะเออย้ำทุกรอบว่าเราเลือกเกมที่เราถนัดกันก่อนแล้วกันอ่ะมารอบนี้เรามาลองแปะสักนิดหนึ่งตอนแรกว่าจะไม่เอาคุณมิกมาอีก คุณมิกมาล่อซื้อกูอีกแล้วนี่คุณมิกบอกแปะมาอยู่ ตกดำไม้เว้นไม้เออก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะพี่แลนก็มายั่วกูอีกเนี่ยพี่แลนก็ไปลองมาก็แตกเหมือนกันเนี่ยเออสองคนนะมีคนที่แตกและคนที่โดนแดกอยู่เหมือนกันนะอ่ะประมาณนี้อยู่บรรยากาศในกลุ่มสักนิดนึง เนี่ยเพิ่งว่างเลยเมื่อกี้ไปกินกาแฟมาเออยังไม่ได้เล่นอะไรเลยเนี่ยตั้งแต่เช้าเนี่ยอ่ะให้ดูในกลุ่มสักนิดนึงก่อนแล้วกันก่อนที่เราจะเล่นเจ้าแปะนะแปะบอกเลยว่าพี่คิงมาแล้วพี่คิงไม่ happy เลยช่วงนี้รู้สึกว่าจ่ายยากมากถึงมาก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 ใช้คำว่ามากโอ้โหมาสามรอบจ่ายยากจ่ายเย็นบางรอบที่แล้วพี่คิงมาปุ๊บใช่ไหมเอ่อไม่จ่ายจนกูต้องยอมเลิกอ่ะยอมเอาทุนของกูกลับคิดดูนะว่าแข็งขนาดไหนนะอ่ะประมาณนี้นะครับนะดูบรรยากาศในกลุ่มสักนิดนึงอ่ะให้ดูนิดนึงอ่านะในกลุ่มก็จะมีการแจ้งเกมรวมถึงพูดคุยกันว่าเกมไหนมาดีอยู่หรือว่าเกมไหนมีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงๆเพื่อนๆก็จะแคปมันลงมาบอกเห็นไหมเออคนที่ไม่รู้จะเล่นเกมไหนก็ดูตามโกไทม์ที่พี่คิงแจ้งก็ได้หรือว่าดูตามเพื่อนๆในกลุ่มก็ได้นะครับนะอ่ะประมาณนี้มาลอง test กันดูเช้านี้ไม่ได้มา สองสามวันแล้วแหละนะเออตอนแรกว่าจะไม่เอาแต่เห็นคุณมิกพี่แลนมายั่วก็อยากลองดูสักนิดนึงอ่ะคนที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มดูคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเคยนะครับ อ่ะเอามาสามร้อยพอนะมาลองดูกันดิสาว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  เช้านี้เออนะมาลองดูกันเทร นิดนึงพอพี่คิงไม่ค่อยอยากเอามาเยอะไปบอกบอกตรงๆเลยว่าช่วงนี้ไม่ค่อยถูก ชะโรกกันเท่าไหร่ เออแต่เห็นเช้านี้มีคนไปลองสองสามคนแล้วรู้สึกว่าแปะจ่ายอยู่ก็อ่ะมาลองดู สักไม้ก่อนมา แต่พี่คิงบอกเลยว่าจ่ายยากมาก โอ้โหช่วงหลังๆแปะอัปเดตมาแม่งน่ากลัวชิบหายแม่งแต่ละอย่าง โอ้จ่ายก็ไม่จ่ายแล้วรอบล่าสุดที่เรามา ตกดำชิบหายโอ้ใช้คำว่าตกดำชิบหายเปิดมาปุ๊บตกดำสามไม้รวดพี่คิงเพิ่งเคยเจอในรอบเล่นแปะในรอบหลายๆเดือนนะ อ่ะ เอาเท่านี้ก่อน รอบหลายเดือนล่าสุดเนี่ยมาโอ้โหไม่ค่อยจะเจอแบบนี้เจอแบบตกดำสามไม้ติดเนี่ยเพิ่งเจอไอ้แปะโดน ปุ๊บโอ้โห มึงเหลือตัวแพงไว้ทำไม โอ้ โอ้แล้วมึงไม่เอาไอ้ปลาดุกนี่ไปด้วยโอ้ไอ้กบเนี่ย โอ้ยมึงเหลือตัวแพงไว้ทำไม โอ้กูละเซ็งเลยโอ้นอนทั้งที สองร้อยดู เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหประจำเลยเห็นไหม พี่คิงบอกแล้วเห็นไหมว่าช่วงนี้มันจ่ายยากมากไม่รู้มันเป็นอะไรที่แม่งจ่ายยากมากช่วงนี้เอาจริง คือแปะมาพี่คิงมาบ่อยนะเอาจริงช่วงหลังๆพี่คิงมาแต่ไม่ได้ลงคลิปเพราะอะไรเพราะแม่งคลิป แล้วมึงจะดูอะไรกันน่ะเออมันไม่จ่ายจริงๆคือถ้าทำก็คือแม่งดูมึงมึงดูจนท้ออ่ะ อืมดูเห็นไหม นั่นขนาดแปะนอนนั่นน่ะ ดูสามสี่ห้าหกโอ้โหเรียงเป็นตับ เพื่อ มึงจะนอนเพื่อ มึงนอนอย่างนี้มึงอย่านอนดีกว่า เออ อืม เคหนึ่ง มาคอมโบดูดี ช่วงนี้เออ เห็นหลายคนอืม scatter ห้าตัวอีก โอ้ ผมก็อยากได้แล้ว scatter ห้าตัวเนี่ย อืมแม่งเฉียด อ่ะอีกสักหนึ่ง โอเคลื่น โอ้วันนี้สองไม้ไม่ตกเว้ยเอาอีกสักหนึ่งไหม อ่ะโอ้ย ผ่านเว้ยลองกดเล่นๆผ่านนะ เออลองกดเล่นๆก็ผ่านนะเออตอนแรกว่าจะหยุดที่สิบสองนะเมื่อกี้ เห็นมันรื่นๆดี เออ อืม ชิงลูกพอแล้วชิงกูไปไหน เอ้ยทำไมไม่มาเมื่อกี้น่ะเรียกแล้วไม่มาอืม ยังไงคิวหนึ่งโอ้โห เออ มีอะไรชิงได้ ยังไง โอ้ เนี่ยมันจ่ายยากมากเลยนะจริงๆช่วงนี้เห็นไหม คือลายมันมาสวยๆแต่มันไม่จ่ายจริงๆ เค คิวอ่ะ มี เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ชิงนี่มากับกูหลายรอบมากเลยนะ แต่ไม่จ่ายสักที โอ้ โอ้ยดูขาช่องหนึ่ง เค คิวสามป้าบมายังไงอืมดูขาดช่องสองอีกแล้ว เออชิงสามชิงสามอืมมึงมาทำไมเจ โอ้เคสอง ดู มันไม่จ่ายเลย โอ้วันนี้มาเหมือนเดิมกึบกึบ โอ้เหนื่อย เล่นแปะช่วงนี้บอกเลยว่าเหนื่อยจริง เออแต่เห็นคุณบงคุณแบ็คอะไรช่วงนี้ลงก็เล่นคูณสูงทั้งนั้นเลยแต่พี่คิงบอกตรงพี่คิงไม่กล้ากดนะเอาจริง คุณมิกก็เมื่อกี้เล่นสิบสี่ สิบสี่ก็จ่ายอยู่นะเขาจ่ายแต่ทำไมของเราไม่จ่ายก็ไม่รู้ มาลองดูแต่ต่ำๆแล้วกันมาสิบสิบมา อืม อืม ยังไง เอ สาม ได้ประทัดเอ้ยวายตั้งดอกนี้อะไรก็ได้มาอืมมึงดูวายเห็นไหม คือแม่งมันจ่ายกักมาก โอ้แม่งขนาดแค่ เค แค่ คิว แม่งยังไม่ให้ดู ซองแดง มีโอ้โหดูเห็นไหมชิงแม่งกับกูนี่คลาดเคลื่อนกันเหลือเกิน เอาหน่อยลูกเอาสักหน่อยเถอะโอ้โห เออ ยังไงคิวโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้โอ้โหเห็นไหม ใจคอมันจะไม่ไปไหนไกลก็ <laughs> โอ้ย กูเหนื่อยแล้วนะกูโทรแล้วนะ J K T K K K ไอแปะหัวโผล่มามีอะไรเออยังไงลูก โอ้โห ดู มีปลามาขวางอีกโอ้ย ให้กูหน่อยก็ได้นะเพื่อนนะโอ้โหนี่เรามาหลายรอบมากแล้วนะเนี่ยคิวหนึ่งเออ วายวายวาย เออได้อยู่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 อืม ให้ตายเถอะโรบิน ดู โอ้ชิงกูเนี่ยชิงกูเนี่ย อืม โอ้รอบนี้จ่ายเยอะสุดคือสามร้อยดู ไม่ใช่สามร้อยสี่ร้อยโอ้นี่เยอะแล้วนะสี่ร้อยนะ โอ้โหนี่ไม่ตกดำจริงแต่แม่งจ่ายอื้อมากแต่ก็เออได้อยู่แม่งอาจจะหงุดหงิดใจสักนิดนึงคือลายแม่งได้เอาจริงๆคือลายแม่งมาดีมากดู ลายแม่งหน้าแตกแต่ไม่แตก อืมมา ไม่มีคำนวณกูว่ากูซื้อดีกว่า อืม อ่ะ ไป โอเค ขอสักหนึ่งได้ไหม อ่ะ เพิ่มจำนวนหมุนให้กูหน่อยเอ้ย โอ้วันนี้หมุนลื่นเนาะเออจะว่าไปวันนี้เอาจริงๆไม่ตกดำเลยดูสี่ไม้ เออเว้ย ก็ได้อยู่อะ ก็ดีกว่าตกอะ เจอ่า มารอบละสามสี่ร้อยก็ได้เราเน้นเก็บเล็กผสมน้อยเอาเพื่อน วันนี้ไม่โลภวันเสาร์ไม่โลภ อืม โอ้ เอาหน่อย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 เจ มีดูชิงชิงชิงเออชิงหนึ่งชิงหนึ่งต้องมาแล้วลูกโอ้ยไม่ให้กูจริงๆโอ้โหเห็นไหม โอ้มันจ่ายยากจริงช่วงนี้เอาจริง เออ เจ ขยับมา มี เอ สาม ได้ไหมโอ้โหยังไม่ได้ดูใช่ไหม โอ้คือลายแม่งเอาจริงๆลายแม่งหน้าแตกมากแต่มันไม่แตกเนี่ยเออ เคโอ้ยซองแดงก็ไม่ได้ประทัดโอ้ ให้กูโอ้โห ดู ใครเล่นก็บอกว่าท้อเนี่ยเอาจริง ช่วงนี้ก็ไปประมาณนี้นะเออแปะเข้ามาในรูปแบบประมาณนี้เอาจริงๆถ้า ใจถึงก็ลองกดคูณสูงๆดูสักรอบหนึ่งแล้ววัดมันแตกหนักๆสักรอบหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่แต่ถ้าเหมือนพี่คิงพี่คิงไม่ค่อยกล้ากด ถ้าไม่โมโหจริงๆอ่า โอ้มา จ่ายกูสักไม้แต่เพื่อนนะโอ้โหดูประทัดอีกแล้ว โอ้ย เคเออ เอ หนึ่ง พี ซองแดงซองซองแดงเออซองแดงซองแดงซองแดง อืมหืมดู เจโอ้โห ถามจริง โอ้ประทัดกู โอ้ เออเอาหน่อยเลยเพื่อน โอ้โหคนดูจะขาดใจตายกับกูแล้วเพื่อน โอ้ จ่ายยากเหลือเกินดูเออเอาหน่อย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 โอ้โห ไอชิบหาย มึงดูขนาด A ยังไม่ให้กูดูโอ้โหไม่ขอสิงโตขอแค่ A เนี่ย อืม โอ้ อะไรมันจะยากเย็นขนาดนี้โอ้โหห้าหกไม้แล้วดูไม่จ่ายเลย มาหมดก็หมด อืม เล่นยากจริงๆโอ้ท้อกดจนท้อดูนี่ไม่ตกดำแม่งแต่กดจนท้อล่ะบอกเลย เอาหมุนติ้วอีกหมุนติ้วอีก อืม มา โอเค อ่ะพอสิบสี่พอ เคเออมาดอกแรกสองร้อยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอ หนึ่งโอ้ยไม่ให้กูสักหน่อย จ่ายกูหน่อยก็ได้เพื่อนโอ้โหไม่ต้องเค็มขนาดนั้นโอ้โห เออแล้วคนอื่นละมึงจ่ายจังเลยกับกูเนี่ยมึงเป็นอะไรล่ะเพื่อน เออ อือ อ่า คิวอ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่ดูดีมานี่ดูดีดูโอดูเป็นคิวสักตัวก็ได้กอบทองนั่นน่ะ อืม อื ม บอกตรงๆนะ ท้อแท้เหลือเกิน โอ้ โอ้ดู โอ้ คำนวณไม่ยังไม่ให้กูเลยดู มา ลองคูณตันดูไหม หรือ อ่ะขอดูนี่ก่อนแล้วกัน เล่นไม่ถูกเลยเนี่ยเอาจริงๆช่วงนี้เล่นแปะไม่ถูกเลยพี่คิงไปไม่ถูกเลย ไม่รู้ต้องเล่นยังไงเหมือนกัน อ่ะ สองพัน สิบสองก็ไม่จ่ายสิบสี่ก็ไม่จ่ายสิบก็ไม่จ่าย มาลองสิบหกดูสักรอบไหม โอเค พอเอาสิบหกก่อนเดี๋ยวว่าไม้นี้ตกดำแน่ถ้ากด แต่เอาตรงๆวันนี้ไม่ตกดำเลยสักไม้หนึ่งดูแต่แม่งไม่จ่าย เห็นไหมเออ คิวหนึ่งอือหือดู จ่ายยากจ่ายเย็นเหลือเกิน ซองแดงเออสามร้อยมา ชิงเออมาประทัดไหลมา อ่ะโอเคไม้นี่กูไม่ขาดทุนแล้วเพื่อน สิบมาลูกอู้เจ็ดร้อย เอออุ้ยมามาโอ้โหแม่งมึงมึงเออมึงต้องอย่างนั้นซองแดงสวยสองร้อยเก็บไป ได้อยู่ เจอือหือ โอ้ ดู พันเจ็ดโอ้มึงชอบของแพงก็ไม่บอกละเพื่อนโอ้โห เออโอ้ยสามร้อยยังไงสิบเออได้สวย มีอะไรอีกเออได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยไหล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 เร็วไหลไปลูกอืม โอ้โหดูห้าร้อยเจ็ดสิบหกโอ้แล้วมึงชอบคูณสูงสูงก็ไม่บอก เอออีกนิดนึงได้ไหมสองพันห้าโอเคอีกนิดนึงสองพันห้าพอขอสองพันห้าพอได้ไหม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 ไม่โอ้ไม่ลง โอ้โหเว้ย มาอยู่ที่คูณสิบหกดูสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง โอ้ย เหนื่อยชิบหาย โอเคไม่ต่อ โอ้ก็จะจ่ายดูโอ้แม่งต้องกดคูณสิบหกถึงจะยอมจ่ายโอ้คูณสิบคูณสิบสองคูณสิบสี่ เกือบสิบไม้วันนี้ไม่จ่ายเลยมาจ่ายคูณสิบหกไม้เดียวโอ้จริงๆพี่คิงอยากลองกดต่อ แต่ไม่เอาแล้วพี่คิงว่าแม่งมันไม่ตกดำมาเกือบสิบไม้แล้วพี่คิงว่าเดี๋ยวกูซื้อมานี้ยังไงก็ตกชัวร์ น่าจะชัวร์นะอ่ะโอเคอ่ะรอบนี้มาได้กำไรกลับไปแต่เหนื่อยชิบหายเลยบอกเลยแปะเล่นช่วงนี้โอ้มึงต้องพกดวงมาแข็งๆเลยต้องกล้ากดกล้าอะไรแต่จริงๆ ไม่ตกดำก็แลกไปกับความน่าหงุดหงิดอยู่เหมือนกันนะอ่ะโอเคไม่ต่อแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยเช่นเคยไม่แนะนำมาเล่นตามจอมันเดิมตัววันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ